สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสานพี่น้อง รายการคุยข่าวหมอลำโดยบรรยาหันมือยโสคุยข่าวสบายๆสไตล์คนฟังลำพี่น้อง ในช่วงนี้บรรยาหันก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปข่าวปานใดพี่น้อง เนื่องจากว่าติดภารกิจในการเดินทางแน่ อันนี้ก็เลยว่าเอ้ามีข่าวล่าสุดที่พูดถึงก้อยชลนีประเด็นที่กำลังถกเถียงกันในโลกโซเชียลตามกลุ่มตามเพจแม้กระทั่งช่อง YouTube ต่างๆ ที่พูดถึงก้อยชลนีว่าก้อยจะย้ายไปไหนทำไมก้อยถึงลงจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลางฤดูกาลซึ่งบอสโจได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อวานชี้แจงเรียบร้อยแล้ว จะบอกถึงว่าการฉีกสัญญาของก้อยชลนีเพราะว่าก้อยยังเหลือสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกสองปีสองฤดูกาลพี่น้องเพราะว่าผ่านมาแค่หนึ่งฤดูกาลเข้าสู่ฤดูกาลที่สองยังบ่จบบ่พี่น้องนั่นแสดงให้เห็นว่า สุดท้ายแล้วก้อยชลนีก็ตัดสินใจที่จะ ฉีกสัญญาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนจะมีการจ่ายอหย่างกันจังใดอันนี้น่าจะเป็นเบื้องหลังนะรายละเอียดอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวจะไปหาจะมาเล่าสู่พี่สุน้องฟังอ่าบอสโจได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อ ยี่สิบสาม นาทีที่ผ่านมาเว้าถึงว่า เฮาต้องแก้ปัญหาตามหาศิลปินมาเสริมทัพสู้ๆครับเพื่อองค์กรเพื่อสมาชิก เพื่อแฟนๆมาสั่นมาอันนี้คือบอสโจได้โพสต์ล่าสุดหลังจากที่ก้อยชลนีได้โพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมา เว้าถึงว่าเพื่อนได้ตกลงปรงใจกันแล้วว่าสุดท้ายแล้วก็จะตัดสินใจอย่างไรก็ได้แจ้งทางองค์กรแล้วแต่บรรยานคิดว่าก้อยคงไม่ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากที่ปัญหารุมเราหลายๆอย่างแม้กระทั่งในโลกโซเชียลเนี่ยพูดถึงก้อยชลนีคือในองค์กรของสาวน้อยเองก็พูดถึงก้อยชลนี ผ่านช่อง YouTube เยอะมากมายหลังจากที่เพื่อนไป ตกลงคุยกันว่าสิเอาแบบไหนหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่บ้านหนองย่าป้องอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นเมื่อหันเมื่อนั้นมายหันก็ไปไปคือกันก็ เบิ่งอาการสีหน้าของน้องก้อยคือแบบว่าไม่สบายใจ ก็บอกว่าน้องสิตัดสินใจแบบไหนแต่ว่าน้องคงมีในใจแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วจะเอาแบบไหนมีอะไรเลยโยนคำถามมา สิมาขึ้นเวทีอีกบอ น้องก็ส่ายหัวอันนี้ไม่พูดในหูนะพี่น้องไม่หันเห็นคนเดียวถามน้องคนเดียวถามน้องว่าก้อยเป็นจังไดล่ะก้อยสิกลับมาอีกบอสิมาขึ้นเวทีอีกบอมืออื่นเดี๋ยวมาบอน้องก็ก็ส่ายหัวแสดงว่าน้องคงตัดสินใจดีแล้วล่ะที่จะเอายังไงกับชีวิตในอาชีพของว่าศิลปินหมอลำนางเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งก้อยชลนีจะได้ฝากน้องก้อยไว้ก็แล้วกันว่าจะไปอยู่สังกัดหมอลำคณะไหนเออจะไปเป็นศิลปินเดี่ยวไปอยู่ค่ายเย็กค่ายใหญ่หรือว่าอยู่สังกัดหมอลำคณะไหนก็ให้กำลังใจน้องก้อยชลนี อดีต อดีตรจนาที่เคยสังกัดศิลปินผู้ไทยแล้วก็รจนาสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องหมอลำเพลินเตยเสด็จหมอลำเพลินเงินล้านฝากไม่แน่ก็แล้วกันให้กำลังใจทั้งทั้งกับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ให้กำลังใจศิลปินให้ใจกำลังใจทีมงานเนาะแฟนเพลงแฟนคลับก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะเอาเป็นว่ารอติดตามข่าวว่าก้อยชลนีจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหนส่วนบอสโจจะได้นางเอกคนไหนนางเอกหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหรือว่า ได้ดาวที่ไหนมาเสริมทัพหมอลำเพลินเงินล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ เพิ่นมีความสามารถอยู่แล้วในการเฟ้นหาศิลปินที่จะมาประดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รอติดตามต่อต่อไปบอสโจจะได้เข้ามาเป็นนางเอก ส่วนก้อยชนีจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหน หรือซบค่ายไหน รอติดตามมยหันจะนำมาเสนอผ่านช่อง YouTube อีกรอบหนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ